นี้เราจะมาดูกันเรื่องเอ่อวัดหัวรินค่ะที่เชียงใหม่ เป็นวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งเลยอยู่ที่อำเภอสันป่าตอง ข้อมูลที่เรามีก็เป็นภาพรวมๆนะคะ แต่มีจุดที่แบบน่าสนใจมากค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สิ่งแรกเลยนะคะที่ต้องบอกว่าสะดุดตามาก คือปีที่ก่อตั้งพศหนึ่งศูนย์สองห้าค่ะ
โห หนึ่งพันยี่สิบห้า
ใช่ค่ะ เก่าแก่มากจริงๆ แค่ตัวเลขนี้ก็แบบชวนให้คิดไปถึงยุคโบราณเลยนะคะ วัดนี้สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายด้วย เอาละค่ะ ลองมาดูรายละเอียดกันต่อ
ครับ คือการก่อตั้งปี หนึ่งพันยี่สิบห้า นี้น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นเอ่อเป็นยุคหริภุญชัยเลย
อ๋อค่ะ ยุคหริภุญชัย
ครับ แสดงว่าวัดนี้อาจจะเกี่ยวข้อง หรือได้รับอิทธิพลมาจากยุคนั้น ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของล้านนาเลยนะครับ
อืม การที่วัดอยู่มานานขนาดนี้มันก็บอกอะไรได้เยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ บอกเล่าเรื่องราวความต่อเนื่องทางประวัติศาสตร์ได้ดีเลย
แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งค่ะ คือข้อมูลบอกว่าวัดได้รับพระราชทานวิสุงคามมาสีมา ปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
ครับผม
ซึ่งมันห่างจากปีที่ก่อตั้ง โอ้โห หลายร้อยปีเลยนะคะ ไอการได้รับวิสุงคามสีมาเนี่ยมันมีความหมายยังไงเหรอคะ
ครับ วิสุงคามสีมาเอ่อถ้าจะอธิบายง่ายๆก็คือ เขตที่ดินที่พระมหากษัตริย์ท่านพระราชทานให้แก่วัดนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้สงฆ์ใช้ทำสังฆกรรมสำคัญสำคัญอย่างการบวชพระ
อ๋อ เป็นการรับรองพื้นที่
ใช่ครับ เป็นการรับรองสถานะวัดอย่างเป็นทางการ การที่วัดหัวรินได้รับเอ่ออีกตั้ง เจ็ดร้อย กว่าปีต่อมาเนี่ย อาจจะบ่งชี้ถึงการพัฒนา การบูรณะ หรือว่ามีการยกฐานะวัดครั้งใหญ่ในช่วงนั้นก็ได้ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ก็คือไม่ได้เก่าเฉยๆ แต่ยังมีความสำคัญ มีการพัฒนามาตลอด
ถูกต้องครับ แสดงว่าวัดยังคงความสำคัญ แล้วก็ได้รับการยอมรับจากศูนย์กลางอำนาจในยุคนั้นด้วย
อืม น่าสนใจมากค่ะ ทีนี้มาดูเรื่ององค์ประกอบในวัดกันบ้าง ข้อมูลบอกว่ามีเนื้อที่ประมาณ สี่ ไร่กว่าๆ
ครับ สี่ไร่
แล้วก็มีอาคารเสนาสนะครบถ้วนเลยนะคะ ทั้งอุโบสถ กุฏิสงฆ์วิหาร ศาลา หอพระไตรปิฎก โรงครัว
ครบเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเจดีย์เป็นปูชนียวัตถุสำคัญด้วย
การที่มีอาคารต่างๆ ครบแบบนี้นะครับ มันเป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนเลยของการเป็นศูนย์กลางทางศาสนา แล้วก็วัฒนธรรมของชุมชน
อืม
คือไม่ใช่แค่ที่ทำพิธี แต่เป็นที่ให้พระอยู่จำพรรษา มีที่ศึกษาพระธรรม คือหอพระไตรปิฎก แล้วก็มีศาลาให้ชาวบ้านมาใช้รวมตัวกัน
ค่ะ
ส่วนการมีเจดีย์เป็นศูนย์กลางเนี่ย ก็เป็นลักษณะสำคัญของวัดในไทยอยู่แล้วนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของความศรัทธา การสืบทอดศาสนา
จริงด้วยค่ะ ความครบถ้วนแบบนี้ก็น่าจะสะท้อนถึงเอ่อความศรัทธา การสนับสนุนจากชุมชนรอบๆด้วยนะคะ
ใช่เลยครับ น่าจะสะท้อนเรื่องนั้นได้ดีมาก
นึกภาพตามเลยค่ะ ว่าการดูแลรักษาสิ่งปลูกสร้างเยอะขนาดนี้ตลอดหลายร้อยปีนี่ ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจน่าดูเลย
สำหรับท่านที่สนใจอยากไปชมนะครับ ข้อมูลแจ้งว่าวัดเปิดทุกวันค่ะ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น แล้วก็มีรายละเอียดเรื่องอาณาเขตที่น่าสนใจนิดหน่อย คือทิศเหนือ ใต้ ตะวันออกเนี่ย จดลำเหมือง
อ๋อ ติดลำเหมือง
ค่ะ แต่ว่าทิศตะวันตกนี่สิคะ จดทั้งลำเหมืองแล้วก็บ้านเรือนของผู้คนด้วย อืม ประเด็นเรื่องอาณาเขตตรงทิศตะวันตกเนี่ยน่าสนใจเป็นพิเศษเลยนะครับ ที่ติดทั้งลำเหมืองแล้วก็บ้านเรือน
ค่ะ มันดูใกล้ชิดกันมาก
ใช่ครับ มันบอกไปในยะถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดมากๆเลย ระหว่างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของวัด กับพื้นที่อยู่อาศัยของชุมชน คืออาจจะไม่ได้มีกำแพงหนาๆกั้น ชัดเจนเหมือนวัดในเมืองใหญ่ๆหลายๆแห่งนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ พอจะเห็นภาพ ถ้าให้สรุปภาพรวมจากข้อมูลที่เราเจาะลึกกันวันนี้นะคะ วัดหัวรินก็คือวัดเก่าแก่มากๆ มีประวัติศาสตร์ยาวนานย้อนไปถึงยุคหริภุญชัยเลย แล้วก็ได้รับการรับรองสถานะอย่างเป็นทางการในเวลาต่อมาด้วย
ครับ
มีองค์ประกอบครบถ้วนสมบูรณ์ในฐานะศูนย์กลางชุมชน ตั้งอยู่ใกล้แหล่งน้ำใกล้บ้านคน แล้วก็ยังเปิดให้เราเข้าไปสัมผัสได้
ใช่ครับ สรุปได้ครบถ้วนเลยครับ แล้วก็จากข้อมูลทั้งหมดเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องอาณาเขตที่ว่าติดกับบ้านเรือนนะครับ
ค่ะ
มันก็ชวนให้เกิดคำถามที่น่าขบคิดต่อนะครับว่าเอ่อตลอดเวลาพันกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ความใกล้ชิดทางกายภาพแบบเนี้ยระหว่างวัดโบราณกับชุมชนที่อยู่ล้อมรอบ มันได้สร้างปฏิสัมพันธ์ ความผูกพัน หรืออาจจะมีกระทั่งความขัดแย้งในรูปแบบไหนกันบ้าง
อืม น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ
ครับไอ้เส้นแบ่งเขตที่ดูเหมือนเป็นแค่รายละเอียดทางภูมิศาสตร์เนี่ย บางทีมันอาจจะเก็บงำเรื่องราวความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างวัดกับชุมชนไว้เยอะเลยก็ได้นะครับ ซึ่งก็เป็นแง่มุมที่น่าจะลองสำรวจต่อยอดไปจากข้อมูลพื้นฐานที่เราคุยกันวันนี้ครับ
เป็นประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากเลยค่ะ